ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังอยู่ในช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับผมครับเอกพลดีบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับคุณผู้ฟังครับในส่วนของเพื่อสังคมไทยในวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับในส่วนของอาการเบิร์นเอาท์ครับคุณผู้ฟังปัจจุบันนะครับคนที่ทำงานออฟฟิศนะครับหรือว่าคนที่อยู่ในช่วงของเวลาทำงานเองเนี่ยอาจจะมี moment ในเรื่องของการ burnout หรือว่าหมดไฟในการทำงานครับคุณผู้ฟังการหา motivation การหาแรงบันดาลใจในการทำงานหรือว่าการที่จะอยู่ในสังคมกับเพื่อนร่วมงานต่อไปเนี่ยบางทีก็ต้องมีวิธีการในการแก้เพื่อที่จะทำให้เราเองเนี่ยอยู่ในที่ทำงานได้อย่างต่อเนื่องรวมไปถึงนะครับการที่จะมีการพัฒนาในเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆนะครับทำให้เราเนี่ยอยากทำงานมากยิ่งขึ้นซึ่งในวันนี้เองเนี่ยเราจะมาร่วมพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อัชราชลายนนาวินคณบดีคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ตอนนี้อาจารย์ได้อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณอู๋ เดี๋ยวนี้นะคะ หลายๆคนถามรอบตัวอาจารย์เลยนะคะ ก็มีความเหนื่อยล้าค่ะจากงานค่ะ
ครับ
บางทีนะคะ ก็ถึงจุดที่แบบไม่สนใจงานอีกต่อไปแล้ว ไม่อยากจะเจริญเติบโตในหน้าที่การงานก็มีค่ะ หรือว่าบางคนเนี่ยนะคะ ก็เกิดภาวะความเครียดที่ยาวนานค่ะ
ครับ
จนเกิดความเหนื่อยล้าทั้งทางด้านของร่างกายจิตใจ แล้วก็อารมณ์ค่ะ คุณอู๋ที่รุนแรงด้วย รวมถึงความเครียดนะคะ ที่อาจนำไปสู่ภาวะอื่นๆด้วย
อืม
นะคะ เช่นการดูแลคนอื่น ความสัมพันธ์นะคะ กับคนในครอบครัวหรือว่าการมีความสัมพันธ์นะคะ กับลูกนะคะ หรือว่าความท้าทายนะคะ ในเรื่องอื่นๆในชีวิตประจำวันด้วย
อืม
ตอนนี้เนี่ยคุณอู๋เคยมีความรู้สึกของอาการเหนื่อยล้า หรือว่าภาวะเบิร์นเอาท์หรือว่าว่างเปล่าไหมคะ
ก็มีบ้างครับเป็นช่วงเวลาช่วงไหนที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีการพักผ่อนที่ค่อนข้างน้อยเนี่ยก็จะมีการรู้สึกว่าแบบไม่ค่อยมีพลังในการทำงานเลยหรือว่าแบบไม่มี motivation ในการตื่นไปทำงานหรือว่าบางทีก็ไม่รู้สึกว่าแบบอยากออกไปไหนอะไรเงี้ยค่อนข้างบ่อยนะครับในช่วงนี้ครับอาจารย์
ค่ะ หลายๆคนนะคะ ก็มีความรู้สึกถึงความว่างเปล่าค่ะ ไม่สามารถรับมือนะคะ กับชีวิตประจำวันได้ค่ะ
ครับ
แล้วก็ถ้าไม่จัดการนะคะ กับภาวะเบิร์นเอาท์ค่ะ ก็อาจจะไม่สามารถทำหน้าที่ได้ตามปกติค่ะ คุณอู๋
อืม
สัญญาณนะคะ ที่บอกว่าเรากำลังเบิร์นเอาท์ค่ะ ก็มีหลายสัญญาณด้วยกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ระบบทางเดินอาหารค่ะ ทำงานผิดปกติไป อาหารไม่ย่อยนะคะ หรือว่าเกิดภาวะกรดไหลย้อนค่ะ
ครับ
เกิดภาวะความดันโลหิตสูงค่ะ บางคนเนี่ยนะคะ ก็เจ็บป่วยบ่อยค่ะ เพราะว่าระบบภูมิคุ้มกันนะคะ ก็อ่อนแอลงค่ะ มีอาการปวดหัวเป็นประจำนะคะ บางคนก็นอนไม่หลับ หรือว่าบางคนก็อยากนอนอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ บางคนก็มีปัญหานะคะ
อืม
ในเรื่องของสมาธิค่ะ บางคนเนี่ยนะคะ ก็มีภาวะซึมเศร้า รู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า รู้สึกไม่มีเป้าหมายในการดำเนินชีวิตค่ะ รู้สึกว่าชีวิตของตัวเองเนี่ยไม่มีความสุขอีกต่อไปค่ะ บางคนเนี่ยนะคะ ถึงขนาดอยากจะฆ่าตัวตายเลยก็มีค่ะ
โอ้ถึงขั้นขนาดนั้นเลยเหรอครับอาจารย์
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าหลายๆครั้งค่ะ เกิดภาวะเบิร์นเอาท์เรื่อยๆค่ะ แล้วก็เป็นระยะเวลายาวนานค่ะ มันก็จะทำให้เกิดภาวะที่เราเรียกว่าโรคซึมเศร้านะคะ หรือว่าความเครียดที่เรื้อรังค่ะ ซึ่งส่วนนี้นะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยค่ะ รู้สึกมองในแง่ลบนะคะ กับงานค่ะ รู้สึกไม่ผูกพันกับงานนะคะ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่สามารถทำงานได้ดีค่ะซึ่งโรคนะคะ หรือว่าภาวะเบิร์นเอาท์เนี่ยค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นโรคทางจิตวิทยาที่มีความสำคัญเหมือนโรคอื่นๆนะคะ แต่ก็ไม่ควรมองข้ามเลยค่ะ เพราะว่าสามารถที่จะพัฒนานะคะ ไปเป็นโรคอื่นๆที่รุนแรงมากขึ้นได้ด้วยค่ะ
อืมแล้วในส่วนของการ เบิร์นเอาท์ เองเนี่ยมันเกิดจากอะไรเหรอครับอาจารย์
ค่ะ การเบิร์นเอาท์เนี่ยนะคะ มันก็เกิดจากความเครียดเรื้อรังค่ะ คุณอู๋
ครับ
ซึ่งสามารถนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนนะคะ ทางด้านของสุขภาพที่ร้ายแรงได้ค่ะ อาการด้านจิตใจนะคะ ของเบิร์นเอาท์ค่ะ ก็มีหลายเรื่องด้วยกันนะคะ
อืม
บางทีเนี่ยเราก็เครียดนะคะ ในภาวะที่ทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานบ่อยๆ ถูกความกดดันนะคะ จากการเร่งงานของเจ้านายบ่อยๆก็มีนะคะ
ครับ
หรือว่าบางคนเนี่ยนะคะ ก็เกิดความเครียดที่สะสมค่ะ เพราะว่ามีความกดดันค่ะ ทางด้านของเวลาในการทำงาน เช่นต้องการปริมาณงานที่เยอะๆนะคะ
อืม
ในระยะเวลาที่สั้นหรือว่างานเนี่ยค่ะ มันมีความยากท้าทายที่สูงค่ะ นอกจากนี้นะคะ ผู้บริหารค่ะ อาจจะขาดการติดต่อสื่อสารนะคะ หรือว่าการสนับสนุนค่ะ ทางด้านของทรัพยากรหรือการให้คำปรึกษานะคะ กับคนที่ปฏิบัติงานค่ะ นอกจากนี้นะคะ บางคนค่ะ คุณอู๋เคยสังเกตไหมว่า บางทีเนี่ยเจ้านายนะ เห็นว่าใครทำงานได้เก่งๆ ก็จะใช้แต่คนนั้นนะคะ
อืม
ไม่มีความชัดเจนค่ะ ในหน้าที่การทำงานอะไรเงี้ยนะคะ ก็ทำให้เขาเนี่ยก็ต้องทำงานเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะคะ ก็ทำให้เกิดภาวะเบิร์นเอาท์ได้ หรือว่าบางคนเนี่ยค่ะ ก็ทำงานที่เกินความสามารถของตัวเองค่ะ บางคนก็ได้รับการปฏิบัตินะคะ ที่ไม่เป็นธรรมค่ะ อย่างเช่นเราทำงานหนักกว่าคนอื่น แต่ปรากฏว่าเด็กใหม่เนี่ยค่ะ ได้เลื่อนขั้นได้โปรโมทนะคะ
ครับ
ในขณะที่เราเนี่ยค่ะ ยังต้องย่ำอยู่กับที่อะไรเงี้ยนะคะ สิ่งเหล่านี้ค่ะ มันก็อาจจะก่อให้เกิดนะคะ ความเครียดสะสมเรื้อรัง เพราะว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ เราก็จะรู้สึกเบิร์นเอาท์ค่ะ
อื มแต่ในส่วนปัจจัยที่อาจารย์พูดมาที่มันก่อให้เกิดอาการ burnout เนี่ยมันเป็นปัจจัยเกี่ยวกับในส่วนของคนภายนอกที่ไม่ใช่ตัวเองนะครับใช่ไหมครับอาจารย์
ถูกต้องค่ะ แต่ว่ามันก็เป็นปัจจัยภายนอกที่มากระตุ้นนะคะปัจจัยภายในเหมือนกันค่ะคุณอู๋
อ่าครับ ครับ
บางทีเนี่ยเราอยู่ในภาวะกดดันกับตัวเองมากเกินไปก็มีเหมือนกัน เช่น บางคนนะคะ อาจจะรู้สึกว่าถ้าฉันอยู่เฉยๆหรือพักผ่อนเนี่ยค่ะ ฉันจะรู้สึกว่าฉันไร้ค่าอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าการที่เรามีเวลาว่างอะไรเงี้ยนะคะ เราก็รู้สึกว่าอุ๊ยควรเอาเวลาเนี้ยมาทำงานดีกว่า รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์อะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งภาวะของการกดดันตัวเองเนี่ยค่ะ มันก็จะทำให้เกิดภาวะเบิร์นเอาท์ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่มีเวลาพักผ่อนที่เพียงพอค่ะ นอกจากนี้นะคะ บางคนอาจจะเผชิญหน้ากับปัญหาค่ะ ที่หาทางออกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
หรือว่ามีภาวะซึมเศร้านะคะ สารเคมีในสมองร่วมด้วยค่ะ ก็ก่อให้เกิดภาวะเบิร์นเอาท์ได้เช่น การหมดแรงทางจิตใจทางร่างกาย เกิดความเครียดสะสมต่อเนื่องยาวนานอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
หรือว่าอาจจะก่อให้เกิดปัญหานะคะ ในเรื่องอื่นๆด้วย
อืมแล้ว step ในส่วนของอาการคนที่เป็น burnout เนี่ยมันจะเริ่มยังไงครับอาจารย์
ค่ะในอาการที่เบิร์นเอาท์เนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยทุกกลุ่มอาชีพเลยนะคะ คุณอู๋ก็มีโอกาสเกิดอาการเบิร์นเอาท์ได้นะคะ
ครับ
ที่เกิดขึ้นได้มากๆก็คืออาชีพที่รู้สึกว่ามีความเครียด ความกดดันนะคะ แล้วก็มีความคาดหวังสูง ยกตัวอย่างเช่นแพทย์นะคะ หรือว่าผู้บังคับใช้กฎหมายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าคนที่ทำงานแบบผิดพลาดไม่ได้อะไรเงี้ยนะคะ หรือว่างานของตัวเองเนี่ยค่ะ ส่งผลกระทบต่อผู้อื่น หรือว่าเป้าหมายขององค์กรนะคะ เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้นะคะ ก็อาจจะก่อให้เกิดภาวะเบิร์นเอาท์ได้นะคะถ้า
ครับ
เจอปัญหาในเรื่องของการทำงานนะคะ ในระยะเวลานานๆค่ะ ซึ่ง step นะคะของการรู้สึกว่าเรา burnout นะคะ มันมีหลาย step ด้วยกันค่ะ บางคนเนี่ยนะคะ ก็เริ่มต้นจากการที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยค่ะ ทำงานนะคะ หรือว่าอยู่บ้านเนี่ยค่ะ ถ้าอยู่เฉยๆเนี่ยเหมือนเสียพลังงานโดยเปล่าประโยชน์นะคะ
อืม
บางคนก็เริ่มที่จะรู้สึกเหนื่อยล้าตลอดเวลา หรือว่าบางคนเนี่ยนะคะ ก็รู้สึกว่าไม่มีงานอะไรที่ท้าทายเลย
ครับ
นะคะ ทุกอย่างน่าเบื่อไปหมดนะคะ ไม่มีงานอะไรที่มีความหมายสำหรับตัวเองอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งสัญญาณของการเบิร์นเอาท์เนี่ยค่ะ มันเป็นกระบวนการค่ะที่เกิดขึ้นอย่างช้าๆค่ะคุณอู๋ แล้วมันก็จะไม่เกิดขึ้นแบบทันทีทันใด แต่มันจะค่อยๆเกิดขึ้นค่ะ
อืม
แล้วอาการเนี่ยจะค่อยๆแย่ลงแย่ลงนะคะ ไปตามกาลเวลาค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาการเบิร์นเอาท์เนี่ยค่ะ ถ้าสมมติว่าคุณเริ่มที่จะรู้สึกเหนื่อยล้า ไม่อยากตื่นขึ้นมาทำงานนะคะ
อืม
แล้วรู้สึกว่าหมดแรงเกือบตลอดเวลา รู้สึกว่าเจ็บปวดง่าย หรือว่าเจ็บป่วยบ่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รู้สึกปวดหัวเหนื่อยเมื่อยนะคะ ปวดกล้ามเนื้อบ่อยๆนะคะ กล้ามเนื้อรู้สึกว่ามีการเจ็บได้บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีนั่งผิดท่านิดนึงนะคะ ก็เกิดอาการเจ็บแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงค่ะคุณอู๋ ทั้งพฤติกรรมการกิน แล้วก็การนอนหลับนะคะ
อืม
บางคนเนี่ยนะคะ ก็รู้สึกว่าสงสัยในตัวเองว่า เอ๊ะ ฉันมีความสามารถจริงๆหรอ
อืม
ฉันเก่งจริงๆหรอ หรือฉันไม่มีอะไรดีเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอืม
หรือว่าบางคนก็อาจจะรู้สึกจนมุม รู้สึกทำอะไรพยายามอะไรไปก็พ่ายแพ้ ไม่มีทางที่จะชนะคู่แข่งหรือว่าคนที่อยู่ในจุดที่เราอยากจะอยู่ตรงนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนก็รู้สึกว่าไม่มีใครที่สามารถพูดคุยได้ โดดเดี่ยวนะคะ รู้สึกว่าไม่อยากจะติดต่อกับใครนะคะ หรือว่าบางคนก็เริ่มมองโลกในแง่ลบ เอ๊ะ คนนี้คิดร้ายกับฉันหรือเปล่า คนนี้นินทาฉันหรือเปล่า คนนี้มองฉันในแง่ลบหรือเปล่า อะไรเงี้ยนะคะ หรือว่าความพึงพอใจนะคะ ในตัวเองลดลง แล้วก็พร้อมๆกับความสำเร็จค่ะ ในการทำงาน ทำหน้าที่การงานเนี่ย มันลดลงไปด้วยค่ะ ทำอะไรมันก็ผิดพลาดล้มเหลวไปหมดค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ
อืม
สิ่งเหล่านี้ค่ะ มันก็เป็นจุดเริ่มต้นค่ะ ของอาการเบิร์นเอาท์ พอต่อมาค่ะ คุณอู๋ พอเรารู้สึกว่าเราทำอะไรก็ไม่ดี ทำอะไรก็ไม่ได้รับความชื่นชมค่ะ เราก็จะเริ่มปลีกตัวออกจากเพื่อนร่วมงานค่ะ
อืม
คุณอู๋ เราก็จะเริ่มรู้สึกว่าฉันจะไม่รับผิดชอบอะไรละ ฉันจะไม่ยุ่งอะไรกับงานอีกแล้วอะไรเงี้ย ในเมื่อทำอะไรไปคนก็ไม่เห็นคุณค่าของฉันนะคะ เริ่มที่จะไม่มีส่วนร่วมกับเพื่อนร่วมงาน เริ่มที่จะแยกตัวออกจากคนอื่นค่ะ แล้วเวลาทำงานอยู่เฉยๆนะคะ เราก็รู้สึกว่าโหเราใช้เวลาเปล่าประโยชน์จังเลย แต่พอเริ่มที่จะทำงานค่ะ เราก็รู้สึกว่าเราไม่มีกำลังใจ ไม่มีสมาธิที่จะทำงานเลย
ครับ
นะคะ รู้สึกผัดวันประกันพรุ่งค่ะ แล้วก็ใช้เวลาทำใจนานมากเลยค่ะ กว่าจะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่าง หรือว่ากว่าจะทำอะไรสำเร็จสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เริ่มที่จะใช้สารเสพติดเพิ่มมากขึ้น
อืม
ยกตัวอย่างเช่น เริ่มจากไม่เคยดื่ม ก็เริ่มดื่ม แล้วก็เริ่มดื่มเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดื่มแอลกอฮอล์เพื่อรับมือค่ะกับความเครียดนะคะ แล้วก็ในบางครั้งนะคะ จากคนที่เคยร่าเริงแจ่มใสทักทายผู้อื่นค่ะ เริ่มหงุดหงิดค่ะ คุณโอ
ครับ
เริ่มที่จะรู้สึกว่า อุ้ยทำไมคนนี้ถึงทำอย่างนี้กับเรา ความอดทนเราเริ่มน้อยลง นะคะ เวลาที่ใครทำอะไรให้เราไม่พอใจเราจะชักสีหน้าทันที หรือว่าอาจจะตอบโต้ทันทีทันใดเลย เอาความหงุดหงิดไปลงกับคนอื่นง่ายขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ
<chuckles>
หรือว่าบางคนก็อาจจะขาดงานมาสาย หรือว่าอุ๊ยอยากจะรีบกลับบ้าน อยากจะอยู่บ้านอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
ซึ่งอาการของการเบิร์นเอาท์แต่ละคนค่ะ ก็ไม่เหมือนกันค่ะ ขึ้นอยู่กับบุคลิกแล้วก็คุณลักษณะเฉพาะตัวของแต่ละคนด้วย
อืม อืม อย่างที่อาจารย์พูดมาเองมันเป็นปัจจัยที่ต้องมีทั้งหมดไหมครับ หรือว่าเฉพาะคนเองเนี่ยอาจจะมีบางอย่างที่ที่อาจารย์ได้ list มาเมื่อสักครู่เนี้ยครับ แล้วถือว่ามันเป็น เบิร์นเอาต์ หรือเปล่าครับอาจารย์
ไม่จำเป็นต้องมีทั้งหมดนะคะ คุณอู๋แต่ว่าบางคนก็อาจจะมีทั้งหมด
ครับ
บางคนก็อาจจะมีบางอย่าง
อืม
หรือว่าบางคนจะเน้นหนักไปบางอย่างมากกว่าบางอาการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ขึ้นอยู่กับลักษณะความเครียดแล้วก็ความกดดันของการทำงานด้วย
ครับ
นะคะ บางคนเนี่ยก็พยายามที่จะบอกตัวเองว่าฉันควบคุมทุกอย่างได้นะคะ เพื่อที่จะให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นค่ะแต่ภายในใจอะค่ะ มันแหลกสลายไปแล้วก็มีค่ะ รู้สึกว่าว่างเปล่า รู้สึกหมดแรงทั้งร่างกายและจิตใจ แล้วก็ขาดแรงจูงใจ แต่ว่าพยายามที่จะบอกตัวเองค่ะว่าเราควบคุมได้ เราคอนโทรลได้ เราสามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ค่ะ
อืม
ไปในเชิงบวกได้ ซึ่งการที่เราโกหกตัวเองแบบนี้ค่ะ
อืม
มันจะทำให้เกิดภาวะสับสน แล้วก็เกิดภาวะซึมเศร้าในที่สุดนะคะแล้วก็บางครั้งเนี่ยค่ะ
อืม
อาการเบิร์นเอาท์กับภาวะซึมเศร้าค่ะ คุณอู๋ที่จะแยกออกจากกัน บางการก็ทับซ้อนกันอยู่ค่ะ เช่นความรู้สึกเหนื่อยล้านะคะ หรือว่าความรู้สึกที่ไม่มีสมาธิเป็นต้นค่ะ
ครับผม ในส่วนของการที่ว่าแต่ละคนเองก็มีสาเหตุของการ เบิร์นเอาต์ เนี่ยที่แตกต่างกันออกไป แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ผมเชื่อว่านะครับหลายๆคนที่เกิดการ เบิร์นเอาต์ เนี่ยก็อยากจะมีแนวทางในการแก้ไขปัญหา เบิร์นเอาต์ ซึ่งอย่างตัวผมเองเนี่ยก็เคยมีอาการในการ เบิร์นเอาต์ แบบนี้เหมือนกันอย่างที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการนอนไม่หลับการง่วงนอนอยู่ตลอดเวลา แล้วก็การรับประทานอาหารเองเรื่องในส่วนของระบบขับถ่ายก็มีปัญหาทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยผมเคยเป็นแบบนี้มาแล้วครับช่วงนึงครับอาจารย์ ซึ่งวิธีการแก้ของผมเนี่ยนั่นก็คือการออกไปเที่ยวครับต่างจังหวัดเลยอาจารย์โดยแบบไม่มีแผน และก็ออกไปโดยที่รู้สึกว่าเราไม่รู้จักใคร นอกเหนือจากการออกไปเที่ยวแบบนี้แหละครับอาจารย์มันสามารถมีวิธีอื่นที่จะสามารถให้คนที่อยู่ในพื้นที่ไม่สามารถออกไปต่างจังหวัดได้เนี่ยทำได้บ้างไหมครับ
จริงๆนะคะ คุณอู๋มันก็มี stage นะคะ ของการ burnout ค่ะ
ครับ
ซึ่งก็จะหายง่ายหรือยากนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่ stage ไหน
ครับ
นะคะ ขั้นที่หนึ่งค่ะ ก็คือ honeymoon phase นะคะ
อืม
ก็คือเรารู้สึกมุ่งมั่นกับสิ่งที่ทำค่ะ อาจจะเป็นงานใหม่เลื่อนตำแหน่งหรือว่าการรับผิดชอบใหม่ๆนะคะ เรายังจะมีพลังแล้วก็แรงจูงใจค่ะ พอขั้นที่สองนะคะ เราเริ่มที่จะเป็น stress onset นะคะ ซึ่ง เราเริ่มที่จะเกิดความเครียดค่ะ จากความรับผิดชอบใหม่นะคะ
ครับ
แล้วก็ความรับผิดชอบนั้นค่ะ เริ่มส่งผลกระทบในเชิงลบกับเรา ก็ทำให้เราเนี่ยละเลยการดูแลตัวเองค่ะ นอนหลับไม่ดี มีความเครียดสะสมนะคะ หงุดหงิดบ่อยขึ้นนะคะ แต่ส่วนใหญ่ในช่วงนี้เนี่ยยังหงุดหงิดตัวเองนะคะ
อืม
ขั้นที่สามค่ะ คือ chronic stress นะคะ ก็คือเรารู้สึกเหนื่อยค่ะ ไร้ความสนใจและเริ่มที่จะหลีกเลี่ยงการเข้าสังคมแล้วค่ะ แล้วก็เริ่มที่จะหันไปใช้แอลกอฮอล์นะคะ หรือว่ายาเสพติดค่ะ เพื่อบรรเทาความเครียดนะคะ ขั้นที่สี่ค่ะ ก็คือ burn out ค่ะ เริ่มมองโลกในแง่ลบแล้วค่ะ เริ่มหมดหวังนะคะ แล้วก็เริ่มมีปัญหาเรื้อรังค่ะ คุณอู๋ทางด้านของสุขภาพ
ครับ
ขั้นที่ห้านะคะ ก็คือ habitual burnout ค่ะ ก็คือภาวะสุขภาพกายและใจเนี่ยตกต่ำมาก รู้สึกเศร้า รู้สึกเหนื่อยล้านะคะ แล้วก็มีปัญหาทางสุขภาพเนี่ยเริ่มที่จะเรื้อรังค่ะ ซึ่งสาเหตุของการเบิร์นเอาท์เนี่ยก็ถ้าเกิดจากใครเนี่ยนะคะ ที่รู้สึกว่าตนเองทำงานหนักมากเกินไป แล้วก็ไม่ได้รับคุณค่านะคะ ในตัวเองนะคะ เราควรที่จะทำไลฟ์สไตล์ใหม่ ก็คือเหมือนที่คุณอู๋บอกก็คือหาไลฟ์สไตล์ใหม่นะคะ หาเวลาพักผ่อนนะคะอย่าทำให้ตัวเองไม่มีเวลาพักผ่อนนะคะ
ครับ
นอกจากนี้นะคะ วิธีการจัดการกับการ burnout เนี่ยนะคะ ก็ยังสามารถที่จะหนึ่งค่ะ ลองหันไปหาคนอื่นดูค่ะ แต่ต้องเป็นคนที่คุณไว้ใจได้นะ
อืม ครับ
แล้วก็พูดคุยได้นะคะ การ communicate ค่ะ ก็คือการถอนพิษนะคะ จากความเครียดโดยธรรมชาติค่ะ คุณอู๋
ครับ
ลองหันหน้าไปหาคน ถ้าเป็นนักจิตบำบัดนะคะ ยิ่งดีเลยค่ะ คุณอู๋ เพราะว่าเขาจะเป็นผู้ฟังที่ดี
อืม
แล้วเขาจะมีวิธีการค่ะ ให้เรารู้สึกว่าเราสามารถ รีลีส ค่ะ สิ่งที่มันเป็นความเครียดความทุกข์ภายในใจได้ แต่ถ้าคุณหันไปหาปรึกษาคนที่ผิดค่ะ เขาอาจจะพูดให้เรารู้สึกแย่ลง ยกตัวอย่างเช่นเขาอาจจะพูดว่าอะไรเรื่องแค่นี้เอง เดี๋ยวมันก็หาย อะไรเงี้ยนะคะ
อืม ๆ ๆ ๆ
หรือว่าทำไมไม่ลองไปเข้าวัดล่ะ
<clears throat>
ทำไมไม่ลองแบบมองโลกในแง่บวกมากกว่านี้ เธอมองโลกในแง่ลบมากเกินไปนะ โอ้โห คนที่เกิดอาการเบิร์นเอาท์ค่ะ
อืม
จะยิ่งดาวอย่างรวดเร็วเลยนะคะ ก็จะมีความรู้สึกดาวมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ การ communicate ก็ต้องเลือกคนค่ะ ที่ช่วยสงบเรานะคะ แล้วทำให้เรา release ความเครียดออกมานะคะ จากการระบายได้อย่างธรรมชาติด้วย เคล็ดลับที่สองค่ะ
อืม
ลองมองในมุมใหม่ อันนี้นะคะ อาจารย์ก็ใช้เหมือนกันนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ สมมติว่า คุณอู๋โดนนินทาอย่างหนักเลยจากเพื่อนร่วมงานใครๆก็พูดจาในเชิง negative กับคุณอู๋นะคะ อาจารย์จะลองคิดใหม่ว่าดีนะ เราก็จะได้เห็นปัญหาที่มันเกิดขึ้น แล้วเราก็จะได้แก้ไขมัน
อืม
แค่คอมเมนต์นั้นค่ะ มันเป็น developing comment หรือว่าเป็นคอมเมนต์ที่ก่อให้เกิดการพัฒนา แต่ถ้าเป็นคอมเมนต์ที่โอ้โหรู้สึกว่าแบบมองโลกในแง่ร้ายซะเหลือเกินอะไรเงี้ยค่ะ อาจารย์ก็จะเลือกที่จะมองข้ามนะคะ บางทีก็อาจจะให้แง่มุมกับความคิดว่า อ๋อ การที่เขาพูดถึงเราก็แสดงว่าเราก็ยังอยู่ในจุดที่เขาสนใจ เราก็ควรที่จะเห็นใจ ควรที่จะให้อภัย เขาอาจจะอยากอยู่ในจุดเดียวกับที่เราอยากจะเป็นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ซึ่งการมองในมุมใหม่อะค่ะ มันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าดีขึ้นนะคะ หรือว่างานที่เราแบบต้องเจออะไรที่ซ้ำซากค่ะ เราลองมองมุมดีของมันอะไรเงี้ยนะคะ เช่นแบบเราให้คำปรึกษาคนอื่น มีแต่คนอื่นมีความทุกข์มาให้คำปรึกษาเราอะไรเงี้ยนะคะ เราก็อาจจะมองว่าหน้าที่ของคุณเนี่ยให้การช่วยเหลือคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้นอกจากเราทำงานแล้วยังได้เงินแล้ว เราก็ยังได้บุญด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือมองงานเดิมอะค่ะ แต่ในลักษณะที่สร้างสรรค์ขึ้น
อืม
อันที่สามนะคะ ก็คือ ลองประเมินค่ะชีวิตของเราใหม่ นะคะ ภาวะเบิร์นเอาท์ค่ะ เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่ามันมีบางสิ่งในชีวิตค่ะ ที่เรามองมันไม่ดี หรือมองมันในเชิง negative เพราะฉะนั้นลองกลับไปวันแรกนะคะ ก่อนที่เราจะทำงานค่ะ ลองทบทวนดูว่าเรามาทำงานเพื่ออะไร เราทำงานเพื่อให้ได้เงิน ทำงานเพื่อให้ได้เป้าหมายในชีวิต
ครับ
เราทำงานเพื่อให้เรามีความสุขใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้างานมันทำให้เราแย่ลงทุกข์ลงสุขภาพมันแย่ลง เราควรจะยุติไหม เราควรจะ leave off ไหม หรือว่าเราควรจะเปลี่ยนงาน
ครับ
นะคะ ลองประเมินความสำคัญแล้วก็จัด priority ในตัวเราเองดูค่ะว่าอะไรคือสิ่งที่มันมีความสำคัญจริงๆ หรือว่าเป็น priority หลักที่มีความสำคัญ ถ้าเรามองว่าโอ้โหคนนู้นคนนี้ในที่ทำงานพูดจากระทบจิตใจเราเหลือเกินทำให้เราเบิร์นเอาท์ แต่สิ่งที่เรามาทำเนี่ย เราไม่ได้มาดีลกับคนเหล่านี้ไม่ใช่หรอ เรามาทำงาน งานเสร็จก็จบ เราก็ได้เงิน
อืม
ได้ทรัพยากรไป support ชีวิต แล้วก็ครอบครัวของเรา เพราะฉะนั้นอะไรที่มันอยู่ในที่ทำงานก็ให้อยู่ในที่ทำงานต่อไป ไม่ต้องนำกลับมาคิดหรือว่ามีความทุกข์กลับไปที่บ้าน
ครับอืม
ต่อมาค่ะคุณอู๋ก็คือให้ความสำคัญค่ะ กับการออกกำลังกาย สนับสนุนอารมณ์ตัวเอง ฟังตัวเองค่ะ ชาร์จพลังงานให้ตัวเองบ้างค่ะ ทุกครั้งนะคะ ที่เรารู้สึกว่าเบิร์นเอาท์ค่ะ การออกกำลังกายเนี่ยก็เป็นยาต้านความเครียดที่มีประสิทธิภาพนะคะ เพราะว่ามันช่วยหลั่งสารเอนโดรฟินค่ะ แล้วก็ช่วยเพิ่มพลังในเชิงบวกได้ อย่างตัวอาจารย์เองค่ะ อาจารย์ก็เล่นพิลาทิส ไปเวท ไปวิ่งนะคะ เวลาที่เราได้เห็นคลิปเราเล่นพิลาทิสท่าใหม่ๆค่ะ มันก็เกิดความท้าทายในตัวเอง เกิดความ challenge นะคะ
ครับ
ได้สร้างมุมมองใหม่ๆ ให้กับชีวิตว่าจากการทำงานที่มันมีความทุกข์ความเครียด เรามีมุมมองว่าเงินที่เราได้จากการทำงานเนี่ยแหละ เราเอามาสร้างคุณค่าใหม่ๆในด้านอื่นๆให้ชีวิตของเรา
อืม
เช่นการทำพิลาทิสท่าใหม่ๆอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังต้องสนับสนุนอารมณ์ของตัวเองอยู่เสมอค่ะ อย่างตัวอาจารย์เองเนี่ยก็มีเคล็ดลับก็คือการนั่งสมาธิค่ะ
อืม อื
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยนะคะ
ม
เราไม่เคยใส่ใจเรื่องการนั่งสมาธิเลย แล้วเราก็มีความเครียด เรามีปัญหานอนไม่หลับนะคะ
ครับ
แต่ตอนนี้ค่ะ อาจารย์ใช้วิธีการว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มจะดีฟแล้ว เราเริ่มจะ dark ลงไปกับงานละ เริ่มเครียด เริ่มทุกข์ เริ่มจมอยู่กับปัญหาละ อาจารย์จะใช้เวลาสักสิบนาที ยี่สิบนาทีเนี่ยค่ะ ไม่ต้องคิดถึงอะไรเลย เราก็นั่งกำหนดจิตตัวเอง แล้วก็นั่งสมาธิ ให้จิตเนี่ยค่ะ
อืม
อยู่กับตัวเองให้มากที่สุดค่ะ เชื่อป่ะคุณอู๋ว่ามันให้เราเนี่ยได้อยู่กับตัวเอง โดยที่พักการคิดของสิ่งรอบตัวทั้งเป็นสิ่งที่ negative หรือว่า positive ออกไปค่ะ แล้วมันทำให้เราเนี่ยสามารถ balance นะคะ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งส่วนเดียวกับร่างกาย แล้วก็จิตใจเราได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้เรานอนหลับได้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ คุณอู เพราะฉะนั้นค่ะ การนั่งสมาธินะคะ มันเหมือนกับการส่งต่อพลังงานให้ตัวเราเองได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ครับ
นอกจากนี้นะคะ การทานอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ การทำในสิ่งที่เราชอบแล้วก็มีความสุข ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราค่ะ ดีขึ้นจากภาวะของการเบิร์นเอาท์ได้เช่นเดียวกัน
ก็อย่างที่อาจารย์พูดไปแหละครับว่าอาการของการ burnout เองบางทีเราก็อยากจะต้องการการคนรับฟังนะครับโดยที่ไม่ถูก judge หรือว่าไม่ถูกตัดสินจากคนภายนอกรวมไปถึงวิธีการแก้เองถ้าสมมติแก้จากตัวเองนะครับที่อาจารย์พูดบอกมาเองก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำได้ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการให้กำลังใจตัวเองเปลี่ยนพลังในการเป็นเชิงบวกรวมไปถึงนะครับการหาเวลาว่างนะครับไม่ว่าจะทำในสิ่งที่ตัวเองชอบการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างที่จะสามารถปรับเปลี่ยนมุมมองชีวิตของเราได้ไม่ว่าจะเป็นการฟังพอดแคสต์หรือว่าการสร้างมุมมองใหม่ๆให้กับตัวเองการออกไปออกกำลังกายนะครับหรือว่าทำ challenge ใหม่ๆในการออกกำลังกายด้วยก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งสามารถทำให้ช่วยเรื่องของอาการ burnout ได้เช่นเดียวกันนอกเหนือจากนั้นเองนะครับการใช้ที่หลักการของธรรมะเองเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถช่วยให้ในเรื่องของอาการ burnout เนี่ยเข้ามา สามารถทำให้มันดีขึ้นได้ และรวมไปถึงนะครับการรับประทานของอร่อยหรือว่าของที่ตัวเองชอบเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะสามารถสร้างเคมีแห่งความสุขในสมองตัวเองได้เช่นเดียวกันนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับรองศาสตราจารย์ดรอัชราชลายนนาวินคณบดีคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็ให้แง่มุมแง่คิดดีๆกับเราในวันนี้นะครับขอบพระคุณมากนะครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับคุณผู้ฟังสามารถติดตามพวกเราย้อนหลังได้นะครับผ่านทางช่องทาง YouTube Rtarf Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนสำหรับวันนี้ผมเอกพลดีบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ